สวัสดีครับผมเอลำปางนะครับวันนี้ก็มารายการแกะกล่องพระเครื่องนะครับวันนี้ก็มีพระ TFC นะครับได้ส่งมาทางบ้านนะครับหลากหลายกล่องมากเลยนะครับนะเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะไปแกะดูทีละกล่องนะครับว่าเป็นพระอะไรบ้างราคาเล่นหากันยังไงบ้างและจะได้เช่าหรือไม่ได้เช่าไปชมกันเลยครับกล่องแรกนะครับนะมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนะนี่ก็เป็นเหรียญพนนะครับนะพนวัดกลางท่าเรือนะครับนะปี05ครับนี้ก็สวยๆก็พันกว่าบาทนะครับนะมา กล่องต่อมาครับ โอ้โห พอเกษม เป็นพระพอเกษมย่อยๆนะครับเหรียญพปลนะครับนะนี่ก็องค์หนึ่งก็700-800ล็อกเก็ต400-500พ่อพานก็ นะครับนี่แท้ก็พันกว่าบาทเดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมติดต่อเจ้าของไปนะครับนะ มาต่อมาครับ ชุดนี้น่า จะไม่แท้เยอะนะเนี่ยน่าจะไม่แท้เยอะนะชุดนี้นะครับนะปู่ทองมาอันนี้เป็นรุ่น2ปี19อย่างนี้ไม่แพงนะหลักร้อยนะครับนะถ้าเป็นรุ่นแรกปี18ราคาต่างกันเลยนะ18กับ19นะครับถ้าเป็น18ก็สวยๆแพงเลยครับนะครับนะเป็นหมื่นนะหลายๆพันถึงหมื่นอันนี้ก็จะเป็นพวกพระใต้นะครับนะพอเงิน15นี่ก็แท้ก็หลายๆหมื่นนะเนี่ยเดี๋ยวต้องพิจารณาดีๆอีกทีนะครับนะอันนี้เป็นเหรียญหล่อใต้นะครับนะเดี๋ยวนี้เราตรวจสอบอีกทีนะครับนะ อย่างนี้สวยๆก็หลักหมื่น นะครับเป็นพวกพระหล่อลึกลับอันนี้เป็นพวกพอดิบนะครับนะ ต่อไปอีกทีนะครับนะ ต่อมาครับนี่ก็เป็นเหรียญพ่อคูณนะครับนั่งพานเนื้อเงินนะครับสวยๆก็ นะครับ3-4 หมื่นนะครับสวยๆนะครับนะครับนี่เดี๋ยวผมติดต่อเจ้าของไปอีกทีครับ ต่อมาครับนี่ก็ชาว FC จากเชียงใหม่มาเลยนะครับนะนี่ปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับนะนี่พระสวยๆก็หลายๆหมื่นนะครับปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีกับศิวลีครับนะหลวงปู่โต๊ะอันนี้เป็นเนื้อแช่น้ำมนต์นะครับนะศิวลีสวยๆก็พระเปล่าๆ 2-3 หมื่นนะครับนะมาครับต่อมาครับ อันนี้เป็นหลวงปู่ทวดรุ่น3ครับเสมาอย่างนี้สวยๆหลักหมื่นนะครับเหรียญเสมาปู่ทวดรุ่น3นะครับปี2504นะครับมีหลายพิมพ์นะบล็อกลึกบล็อกตื้นอันนี้จะเป็นบล็อกตื้นนะครับนะ อันนี้เดี๋ยวผมติดต่อเจ้าของใบทีแล้วกันครับ มาครับนะครับนะ เด็ดวัดปากน้ำนะครับอันนี้เป็นเนื้อทองคำนะ นี่นะครับนะ เมตตากรุณานะครับนะเนื้อทองคำอย่างนี้สวยๆก็หลายๆหมื่นนะครับนะอย่างนี้นะครับนะ เป็นพระทองคำนะครับหรือว่าจะเป็นพวกกรอบทองนี่รับหมดเลยนะครับนี่ FC ก็ส่งมาทางบ้านพวกตลับทองพระที่หลายท่านไม่ได้ใช้แล้วนะครับบางทีผมก็เอามาใส่พระนะครับของผมที่มีอยู่นะครับบางทีก็วางจำหน่ายหน้าร้านใครที่มีนะครับนะไม่ว่าจะสวยสมบูรณ์หรือว่านะครับหรือว่าฉีกแบบนี้นะครับเห็นไหม ฉีกแบบนี้ก็รับนะครับนะเป็นพวกเศษทองกรอบทองเครื่องเงินเครื่องหน้ารับหมดนะครับเป็นเข็มขัดพานเงินพานทองนะครับนะเราตีราคาเป็นชิ้นงานให้เลยได้เลยนะครับนะครับในอันที่มีชิ้นงานนะครับที่มีความหายากแกะลายเก่าๆอายุเป็นร้อยปีเราบวกค่าความเก่าให้ด้วยนะครับนะไม่ได้ซื้อแต่เฉพาะราคาส่วนเงินส่วนทองอย่างเดียวเราบวกค่าความเก่าค่าความหายากให้ด้วยเผื่อใครเจอใครมีนะครับนะพระธาตุพนมนะครับนะปี18สวยๆแดงๆก็หลายๆพันนะ นะครับจะมีบล็อก JD กลมกับ JD นะครับธรรมดา JD กลมแพงเป็นหมื่นนะครับนะอันนี้หลายท่านอาจจะไม่รู้ว่ามีแยกด้วยกัน2บล็อกอย่างนี้ไม่แพงนะครับอย่างนี้สภาพสึกใช้มาหน่อยนะครับนะ ปิดตาหลังปอปู่เฮียงอย่างนี้ไม่แพงพันบวกลบนะครับนะปู่เฮียงนี่มีหลายพิมพ์นะครับนะอันนี้เป็นพิมพ์จัมโบ้จะไม่ค่อยได้รับความนิยมหน่อยเนื่องจากขนาดองค์พระจะใหญ่ไปด้วยนะครับ โอ้ชุดนี้นี่เหมาเลยเนี่ย เนี่ยเป็นพระย่อยๆเนี่ยอันนี้ไม่มีอะไรเลยเนี่ย ตีเหมาเดียวแล้วอันนี้มาครับต่อมา ปิดตามหาลาภนะครับอันนี้ตีมาหมื่นกว่านะครับเนี่ยขายได้หมื่นกว่านะปิดตามหาลาภพ่อเกษม ปี 2518นะครับนะใครที่อยากรู้ว่าปิดตาพ่อเกษมรุ่นที่นิยมมีอะไรบ้างไปดูคลิปเก่าๆที่ผมบอกได้นะครับอันนี้เขาเรียกมหาลาภแล้วก็เป็นเหรียญนวรัตน์ นะครับสมัยก่อนแพงนะเหรียญเป็นหมื่นปัจจุบันเหลือแค่หลักพันนะครับนะครับเหรียญนวรัตน์เดี๋ยวนี้เดี๋ยวติดต่อเจ้าของไปอีกทีครับต่อมา โอ้ชุดนี้ครับ นี่ก็เป็นพวกพระหลวงพ่อเกษมเหรียญพ่อเงินรุ่นสุดท้ายครับ นี่ก็ได้อยู่นะครับหลายๆพันนะครับพระเปล่าๆก็ 3,000 บวกลบพ่อแดงครับอันนี้เป็นบ่าขีดเห็นไหมบ่าจะมีขีดออกมานะครับนี่ก็ 2,000 บวกลบนี่ก็หลักร้อยแล้วเสด็จ เดี๋ยวติดต่อไปอีกทีละกัน ต่อมาครับเป็น FC นะครับส่งมาจากโคราชลูกค้าประจำผมเลยนะครับนี่ก็เช่าหมดทุกสภาพหลักร้อยหลักพันปิดตาพ่อน้อยอย่างนี้ก็องค์หนึ่งนะครับพันกว่าบาท 2,000 เหรียญพ่อเงินสภาพน่ารักใช้หน่อยหลักร้อยสวยๆเป็นพันข้างหน้าอย่างนี้ก็หลักพันนะครับครูบานี่ก็พันกว่า8รอบ นะครับนะพอชื้นนะครับนะอ่ะเดี๋ยวนี้ติดต่อเจ้าของไปอีกทีละกัน ก็ประมาณนี้ละกันครับนะครับท่านไหนที่มีพระเครื่องนะครับต้องการอยากจะปล่อยนะครับก็สามารถส่งมาขายนะครับตาม ID ไลน์ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยนะครับนะครับใครที่อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมาที่ร้านก็สามารถส่งรูปมาประเมินราคากับเรานะครับแล้วส่งภาพมานะครับพระตรงตามรูปนะครับแกะกล่องปั๊บนะครับโอนเงินให้เลยนะครับนะโอเคครับวันนี้เอลำปางขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ อยากรับชมเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ก่อนใครนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe ผมด้วยนะครับหรือจะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่มีพระเครื่องนะครับต้องการอยากจะปล่อยสามารถส่งมาตาม ID Line ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยนะครับทางร้านเรายินดีรับเช่าพระเครื่องรับจำนำพระเครื่องของเก่าของสะสมทั่วไปนะครับสำหรับวันนี้ผมเอลำปางต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สำหรับใครที่สนใจอยากจะมาทางร้านเรานะครับ อยู่ใกล้กับตลาดรังสิตนะครับ หรือค้นหาร้านดีสยามพระเครื่องจาก Google Map ได้เลย ร้านเราจะอยู่ก่อนถึงซอย 21 ด้านหน้าก็จะมีเขียนคำว่ารับเช่าพระตัวใหญ่ๆเลย สามารถเข้ามานั่งรอข้างในได้ ใครปล่อยเช่าพระหรืออยากเช่าพระสามารถมาที่ร้านได้เลยนะครับ